รู้ว่าเขาอะรู้กันอยู่แล้วว่าเขาไม่เชื่อเรา
ใช่
คือบุ๊กก็วางแผนไว้อย่างเนียนเลยนะถ่ายรูปเก็บไว้ 2 วันก่อนขึ้นคอน
อ่า ไม่มีแฟนๆคนไหนเชื่อเลย
บุ๊กว่าต้องมีสักคนอะ
พี่ว่าไม่มี
ใช่เหรอ บุ๊กก็ต้องมีบุ๊กก็ต้องมีเพราะว่ามีคนแบบใน
อาจจะมีบ้างอ่ะมีบ้าง
X แบบแอบเชื่อนิดนึงเฮ้ยหรือว่าฟอสบุ๊กจะออกกองจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมแต่บุ๊กลงคนเดียวฟอนไม่ลงนะ
ใช่ ลงบุ๊กให้ฟอสลง
เอาเหรอลงกันเหรอ
ตอนแรกจะไม่ลงแต่ว่า
ผมบอกว่ามันไม่ค่อยเนียน
ผมว่าเนียนอยู่
เออ
ผมบอกมึงเชื่อผมฟอสลงยังไงเนียนพอลงไปปุ๊บเราก็เห็นอุ้ยโหคนแม่งเชื่อเยอะเลยว่ะนี่บอกแล้วเรื่องนี้จริง
เออ อืม
ใช่แต่คือว่าเราก็ต้องพูดตรงว่าคอนคนอื่นอ่ะเราก็ติดอย่างคอนแบบเพิร์ธแซนต้าเราก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเราถ่ายโชว์
อ่ะ
เจมโฟร์ก็ไม่ได้ไป
จริงๆ เจมโฟร์เราก็ไม่ได้ไปใช่ครับก็เราก็รู้สึกว่าแต่จูเนียร์โชคดีมากแบบว่ามันว่างพอดีใช่ใช่ใช่
คิวได้จริงๆใช่ไหม แต่คืออาขึ้นมาเริ่มจากพี่ฟอสก่อนเลยขึ้นมาเป็นยังไงครับ
ครับผม
ระหว่างที่เราเข่าของเรา
ระหว่างที่รอเขา
หล่อมากนะช่วงนั้น
เออ
ใช่คือจริงๆไม่รู้ไอ้จูมันจะหึงอะไรนะ
คนชมเยอะนะ
อ่า
inner คือแบบว่าระหว่างที่รอจูจูเนี่ยผมเนี่ยเป็นพี่ชายแบบนั่งรอเป็นเพื่อน
อืม
inner คุณมันไม่ได้ไงผมนั่งมองอยู่ inner มันไม่ได้ไง
หน้าตาผมออกจะได้พี่ชายที่แสนดี
อันไหนลองดูสิ
อ่า เอ
<laughs>
ให้ผม
อ
ไม่น่าใช่
เป็นนั่งเป็นเพื่อนคุณไหมครับ
แต่คือทันทีที่คุณขึ้นมาเสียงกรี๊ดดังกว่าเสียงเพลงนี่
โอ้เสียงกรี๊ดดังมาก
เป็นไง เป็นไง
ในหูผมไม่ได้ยินเลย
อืม
ผมใช้ตอนร้องนี่คือใช้ใจนำทางแล้ว
อ่า
ใช่เพราะแบบไม่ได้ยินเลยเลยจริงๆหูดับมากดังจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่กรี๊ดให้นะครับก็ดีใจมากๆแล้วก็โชว์ของพวกเราที่เราได้ไปโชว์กันในแดงกับเขียวของผมก็ ก็ต้องขอบคุณพี่มิกกี้เหยาด้วยที่คิดโชว์ดีๆให้เพราะว่าโชว์นั้นสนุกมาก
มันมากครับ
อืม
ใช่
ใช่เหมือนให้บุ๊กกับจูเนียร์มาปล่อยของกัน
ใช่
เป็นยังไงพี่บุ๊ค
เป็นไงฮะโชว์นั้น
มันมาก
ปล่อยของจะเต็มมาก
คือบุ๊กเล่าก่อนนิดนึงคือตอนแรกอะแต่เล่าในคอนไปแล้วล่ะครับใช่คือตอนแรกอะบุ๊กกับจูอะคุยกันจูก็แบบว่าเฮ้ยบุ๊กช่วยเลือกเพลงหน่อยเพราะว่าจูก็น่ารักอะจูก็อยากให้แบบว่าเหมือนอยากให้เราแบบ
อืม
อ่าเสนอได้อ่า
อยากร้องด้วยใช่เพราะเราก็แบบเป็นส่วนหนึ่งในโชว์นั้นอะไรเงี้ยจูก็เลือกเพลงมาปึ๊บประมาณ 5-6 เพลงปึ๊บบุ๊กก็จิ้มไป
อืม
เห็นเพลงนี้ละแดงกับเขียวเฮ้ยก็ mark ไป2เพลง
อืม
เราคิดไหมว่าจริงๆมันน่าจะเป็นเท่ๆหรือมันออกทรงนี้ได้ยังไง
คิดเลยตอนแรกนี่บุ๊กคือแบบกะบากคิ้วเลยฮะ
คิด
อ่า
กะบากคิ้วกะแบบไว้หนวดเลย
แล้วเดินมาหาผม
สรุปเข้าห้องซ้อมวันแรก
ฟอสกูว่าเท่ไม่ได้ว่ะต้องฉีกแล้วต้องโจ๊ะโจ๊ะสนุกอะไรเงี้ย
อันนี้ผมไม่รู้ผมมารู้วันซ้อม
อ่า
ก็คือพี่มิกที่เป็น
โคกราฟ
ครูใช่ choreograph ครับเขาก็
โลกราฟ
มาถึงก็ใส่ท่าแรกเลยบุ๊กแบบไม่ใช่ละ ใช่
แต่ก็ออกมาโอเคอยู่
แต่สนุกครับบุ๊กรู้สึกว่ามันก็แปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็ได้เป็นแดงกับเขียวอีกเวอร์ชันหนึ่งใช่ครับสนุก
อืม
อ่า
พี่ขอรีวิว outing นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆวีรกรรมหลายๆคู่มีวีรกรรมของเรามันไปมีภาพจดจำอะไรบ้างรอบนี้อะไร
น่าจะเป็นเอลซ่าผมหน้าม้าป่ะ
มันมีหลายเวอร์ชันมากที่หลายคนแชร์กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างสำหรับคู่เรา ที่มันจะไปสู้คู่อื่นเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา ก็เนี่ยเอลซ่าผมหน้าม้าของฟอส
อ่า
บุ๊กว่ากินขาด ใช่เพราะ
คือของเรามาน้อยแต่มาก
อ่า
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมเนี่ยถ่ายคนอื่นซะเยอะ
อ่า
ใช่ใช่ไหม
ใช
แล้วทรงงานหนักมาก
่
ทรงงานหนักมาก หัวเรือใหญ่จิมมี่ซีฮะ
มัน ทำการบ้านกันยังไงบ้างตอนนั้นเพราะว่าหลายๆคู่เขาก็มีแอบซุ่มจนมาเจอวันนั้นที่ทีเดียวอะไรเงี้ยหลายๆคน
ของเราไม่ซุ่ม
เออ
ของเราบอกบุ๊กซีนเนี้ยเราเกิดแล้ว อยู่ที่เราแล้วเพื่อนเราจะเป็นคนกำหนด
ฮาฟอสมากเลยฟอสบอกว่าพี่ครับพี่ครับขอท่าจบแบบอลังกว่านี้ได้ไหม
เขาเลยไปคิดค่ามอเตอร์ไซค์มาให้เพราะผมเป็นประธานสีไง
เออ เออ
มันจะ landing แบบธรรมดาไม่ได้
อ่า
เออ
ใช่มันต้องสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
เออเอลซ่าเขาไม่มีหน้าม้าก็ไปใส่หน้าม้าให้เขา
สตาร์ทเสร็จอีก
ก็คือสร้าง
แล้วหน้าม้าผิดด้านด้วยนะหน้าม้างออย่างนี้
เอกลักษณ์ใหม่
ถูกแล้ว
ใช่เหรอ
ถูกแล้ว
เออไออันนึงก็คือเสื้อที่เราเขียนข้อความสลับกันอะไรอย่างเงี้ยหลาย
อ่า
อ๋ออันนั้นช่วยกันคิด
คนแบบว่าเอ้ยมัน
อันนั้นช่วยกันคิด
แอบ แอบเอาซีนอะไรอย่างเงี้ยอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
มันคือชุดแบบ outing ที่สุดในโลกเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย
อ่ะ
เราก็พูดได้เต็มปากว่าสายรหัสเทวดาเนี่ยมันที่สุดในโลก
โอ้โห
ถูกไหมฮะผม
อ่า
ถ้าดูตาม engagement
โอ้โห
ตามสถิติ
ในโลกเออเพราะมันเทรน
มันคือที่สุดในโลก
อ่า
โลกทุก EP ไง
ใครเถียงได้ก็เถียงได้ก็บอกผมด้วยนะแต่
อืม
เถียงได้ก็ไม่ทันแล้ว
ผมไม่รู้เพราะว่า
เราพูดไปแล้วเราพูดไปแล้วไม่ใช่
คือเราก็ดูทางเชิงสถิติว่าสายรหัสมันก็ที่สุดในโลกของปี
อ่า
นี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาเป็นเพราะว่าธีมของปีนี้มันคือ
ที่สุดในโลก
อะไรก็ได้ที่สุดในโลก
ตัวเดียวในโลกด้วย แต่ละตัวของแต่ละคนเลยเสื้อ
ใช่อันนั้นก็แบบเป็นส่วนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คิดจะเอาแอบประมูลให้แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปไหนแล้วไม่รู้ครับน้องๆถอดทิ้งไปหมดแล้ว
เออ
ใช่แต่จริงๆแล้วธีมที่สุดในโลกก็คือตอนแรกบุ๊คคิดกับเนี่ยคิดด้วยกัน6 คนอะไรเงี้ยใช่คิดว่าแฟนๆน่าจะคิดถึงแหละสายรหัสมันก็จบไปสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นสายรหัสที่แบบคลั่งรักที่สุดในโลก
คิดด้วยกัน ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะในเรื่องก็เป็นคลั่งรักเหมือนกันนี่เราก็เลยเขียนชื่อไปเลยใช่
อ่า เพื่อขออีกนิดนึงเกิดแต่กับบุ๊ก
อะไรอ่ะ
ล่าสุดเมื่อวานรถยาง
อ๋อใช่
หลายคนมองว่าเออทำไมมันต้องเกิดจากกับเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังแบนเหรอ
ก็ขับรถมาปกติเนี่ยแหละครับแล้วอยู่ๆก็แบบว่าเหมือนรถเอ๊ะเรามันก็ไม่
ทำไมแบนใช่ไหม
มันรู้สึกว่ามันเอียงๆนี่ก็แบบเฮ้ยหรือว่าเรา ทำงานจนน้ำในหูไม่เท่ากันสักพักไม่ใช่ละมันเริ่มเอียงไปเรื่อยๆใช่ก็เลย เออก็เลยจอดข้างทางครับใช่
งงไหมมันเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันต้องเกิดแต่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะสนุกดีใช่รู้สึกว่ามีอุปสรรคแสดงว่าเราจะต้องได้ไปเจอสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ใช
คิดบวก
่
ครับผม
พอเจอเหตุการณ์เนี้ย
บางทีก็บวกเกิน
ตอนนั้นเรากลัวไหมกับอันตรายตอนที่
ความจริงอยู่บนท้องถนน
ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าบุ๊คเคยมีประสบการณ์
บ่อยแล้ว
ใช่เราก็ขับไปเรื่อยๆแหละจนไปถึงร้านที่แบบเขาปะยางได้อะไรเงี้ยใกล้ๆบ้านก็ ก็ แล้วเขาก็ซ่อมให้ใช่
ปลอดภัยหายห่วง
สุดท้ายฝากซีรีส์นิดนึง
ก็ฝากด้วยนะครับ ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับหรือว่า Melody of Secret นะครับผมก็ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ใกล้จะจบแล้วเพราะเราเร่งกันถ่ายมากเพราะว่าเดี๋ยวฟอร์ต้องมีScarlet Heart ต่อด้วย แล้วก็ น่าจะปลายปีน่าจะได้ดูกันแล้วครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนใครที่แบบว่าชอบสาย รักไว้ใส
รักไว้ใส
เออ
เน้นสืบนิดนึง
เออ
feel good
ใช่ก็ฝากด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ก็ฝากด้วยครับ ฝาก Scarlet Heart Thailand แล้วก็ฟอสบุ๊ค Showreel Special EP ของพวกเราด้วยครับ แล้วก็ฝากน้องๆคนอื่นในค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ ก็ฝากบ้าน
ไม่ได้
GMMTV ด้วยนะครับ ครับ
โอเคค่ะมองตรง